สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัส ในซีซั่นใหม่แบบนี้นะคะ กับถอดรหัสดวงรายเดือนมีนาคม 64 และมาเข้าเรื่องกับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
การงานในเดือนนี้จะมีเกณฑ์มีงานเข้ามาให้ต้องทำเพิ่มขึ้น ควรทำตามขั้นตอน และระวังในเรื่องของการนินทาว่าร้ายระหว่างกันในที่ทำงานด้วย แต่ก็จะมีผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือที่ดี อาจมีเรื่องการเซ็นสัญญาในงานใหม่ๆเข้ามาได้ค่ะ การเงินในเดือนนี้ อาจมีความวุ่นวายในการใช้จ่ายต่างๆเข้ามา และมักเป็นเรื่องที่เร่งด่วน ทำให้การเงินติดขัด หมุนเงินไม่ค่อยทัน ควรใจเย็น ค่อยๆคิด จะมีช่องทางในการแก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะ อาจหารายได้เสริมจากรอบๆตัวคุณ หรือสิ่งที่ ถนัดค่ะ ความรักมีเกณฑ์ควรระวังในเรื่องของคำพูด คำจา หรือการประชดประชันระหว่างกัน ในเรื่องการได้ยินได้ฟังอะไรมา ควรหนักแน่น มีสติ อย่าหูเบา ชั่งน้ำหนักสิ่งที่ได้ฟังมาให้ดีก่อนนะคะ ส่วนคนโสดยังไม่พบคนที่ถูกใจเท่าไหร่ค่ะ สุขภาพควรดูแลสุขภาพทางด้านการกินการย่อยต่างๆ อาจทำให้ท้องอืดแน่นท้องได้นะคะ จบคำทำนายแล้วนะคะ ช่วยส่งกำลังใจให้ธัญเยอะๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ธัญหน่อยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ